สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GT Family ครับ วันนี้เราจะพาไปอัปเดต ราคาของแบตเตอรี่รถไฟฟ้าที่ขายในประเทศไทยกัน ไปดูกันเลย เริ่มต้นกันที่ MG EP แล้วก็ MG ZS EV ราคาแบตเตอรี่อยู่ที่ 450,000 บาทครับ ถัดมา Ora Good Cat นะครับ รุ่น 400 กิโลเมตร ราคาแบตเตอรี่อยู่ที่ 445,000 บาท รุ่น 500 กิโลเมตรนะครับ ราคาแบตเตอรี่อยู่ที่ 580,000 บาท ต่อไป BYD Atto 3 นะครับ ราคาแบตเตอรี่รุ่น Standard Range นะครับ อยู่ที่ 528,730 บาทนะครับ ส่วนรุ่น Extend Range นะครับ ราคาแบตเตอรี่อยู่ที่ 656,030 บาท ปิดท้ายกันที่ MG4 นะครับ ราคาแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 525,000 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคาแบตเตอรี่ของรถไฟฟ้าเนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของราคารถนะครับ เริ่มมาที่ MG4 นะครับ ราคาแบตอยู่ที่ 51% ของราคาตัวรถนะครับ Ora Good Cat รุ่น 400 อยู่ที่ 54% รุ่น 500 60% ส่วน MG ZS EV นะครับ ราคาแบตอยู่ที่ 47% ของราคาตัวรถนะครับ MG EP อยู่ที่ 58% นะครับ ส่วน BYD Atto 3 นะครับ รุ่น Standard Range นะครับอยู่ที่ 48% และ BYD Atto 3 รุ่น Extend Range นะครับอยู่ที่ 55% ก็สรุปคร่าวๆคือราคาแบตก็จะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของราคาขายของตัวรถนั้นๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเราจะนำข่าวสารดีๆมาแชร์เพื่อให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับผม คลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ